สวัสดีครับ เพื่อนๆ Aoo Run มาแล้วครับ รีวิว แตะพี่หมอ ตามที่เพื่อนหลายคนถามเยอะมากพอสมควรเลยครับ ตั้งแต่เห็นผมจัดคู่นี้เนี่ยครับ ก่อนอื่นคู่นี้ซื้อเองครับ ซื้อเองเป็นคู่แรกในรอบ สามสี่ ปีเลยครับ ที่ผมควักตังตัวเองจ่ายค่ารองเท้าเนี่ยครับ สามสี่ ปีวันนี้ผมไม่เคยซื้อรองเท้าเลยครับ ที่ใส่ใส่นี่เขาให้มาทั้งนั้นครับ ก็ขอบคุณมากๆด้วยครับ ก่อนอื่นต้องตั้งประเด็นนิดนึงครับ มีประเด็นครับ ผมไม่ใช่สายแตะจริงจังนะครับ กล่าวคือไม่ได้ใส่แตะจนเลิกใส่รองเท้าวิ่งทั่วไปอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ครับ หรือใส่แตะจนเป็นจิตวิญญาณอีแตะอะไรไม่ใช่นะครับ เพื่อนก็คงเห็นว่าผมก็ใส่รองเท้าปกติด้วยอะไรด้วยนะครับ หากเพื่อนอยากเอาแง่คิดจริงจังนะครับ ก็ขอให้เพื่อนลองไปถามไปศึกษาจากแก๊งกลุ่มคนที่ใส่อีแตะจริงจังนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดรีวิวอะไรเนี่ยครับ จึงเป็นมุมมองของคนใส่รองเท้าทั้งสองประเภทครับ อ่า ถูกไหม ทั้งอีแตะทั้งรองเท้าธรรมดา ซึ่งปกติก็ยังใส่อยู่ทั้งสองแบบครับ เพื่อนลองไตร่ตรองคิดดูให้ดีว่าจะมีแง่มุมประโยชน์กับเพื่อนขึ้นไหม อ่า อย่างนี้ดีกว่าครับ ผมคิดว่าแง่มุมที่เพื่อนจะได้นะครับ ดีทั้งสองโหมดแหละครับ โหมดแบบผมเนี่ย คนใส่ทั้งสองเท้ารองเท้า กับโหมดคนใส่อีแตะจริงจังถึงขั้นคลั่งเป็นจิตวิญญาณเลย ตัวเพื่อนเองเป็นผู้กลั่นกรองมากกว่าครับ ก่อนเข้ารีวิวรองเท้าครับ ผมขอให้ background ตัวผมกับการใส่แตะก่อนครับผม ข้อหนึ่งครับ โชคดีครับที่ผมรู้จักรองเท้าแตะพี่หมอเร็วครับ อย่างนี้ครับ ตอนผมหัดวิ่งแรกสุดเลยครับ ย้อนไปเมื่อหกปีก่อนครับ ผมวิ่งยังไม่ถึงปีเลยนะครับ ผมก็ใส่รองเท้าไม่พ้นรองเท้าปกติเนี่ยแหละครับ รองเท้าตามร้านรองเท้าทั่วไปเนี่ยแหละครับ ผมชอบค้นคว้าหาข้อมูลเวลาเราอินกับอะไรแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ search นู่น search นี่ จนไปเจอกลุ่มใส่รองเท้าแตะครับ แต่ก่อนเขายังเรียกแตะเชียงใหม่อยู่เลยนะครับ แตะพี่หมออะ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อหก หกปีก่อนยังเรียกแตะเชียงใหม่อยู่เลยนะครับ ผมเห็นข้อดีที่เขากล่าวถึงกันครับ ผมก็ไม่ลังเลเลยครับที่จะลองครับ คำว่าไม่ลังเลของผมหมายถึงว่า ผมไม่สนว่าต้องรอคนดังมารีวิว ผมไม่สนว่ามันจะต้องแพร่หลายกว่านี้หรือเปล่า แต่ ผมเอาตัวเองเข้าไปลองเลยครับ นะครับ ก็มันอยากรู้อะนะครับ ข้อดีที่ผม search ได้มานั้นนะครับ มีอยู่สองข้อหลักครับ คือ หนึ่ง ตีนแข็งแรงครับ สอง เป็นธรรมชาติครับ สองข้อนี้หลักๆ โดยเฉพาะตีนแข็งแรงเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเราแน่นอนนะครับ ตอนนั้นผมเอาจริงแล้วไง ผมก็เอาตัวเองเป็นตัวทดลอง ผมวิ่งยังไม่ถึงปี ผมก็ใส่แตะเชียงใหม่แล้วครับ ตอนนั้นพื้นบางบางเฉียบเลยครับ <laughs> ที่ผมบอกว่าโชคดีเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันส่งผลให้ตีนผมแข็งจริงๆครับ แข็งแรงและแข็งจริงๆด้วยครับ ผลมันคือเราไปใส่รองเท้าอะไรก็ได้ครับ และเราวิ่งยาวได้ในเวลาต่อมาครับ อันนี้ไม่ได้มาบอกว่าเริ่มด้วยรองเท้าปกติไม่ดีนะ หรือเริ่มด้วยอะไรดีกว่ากันอะไรอย่างนี้ ผมว่ามันเป็นความได้เปรียบนิดหน่อยครับ เหมือนคนขับรถเกียร์แมนนวลได้อะอย่างนั้นนะก็ขับได้ทั้งออโต้อะไรเงี้ย background background ต่อไปข้อสอง ผมใช้แตะเชียงใหม่อยู่นะครับ ตอนนั้นนะสลับกับรองเท้าปกติอยู่นานเป็นปีเลยครับ ผมวิ่งอยู่สามปี ผมจึงมา ultra ใช่ไหมครับ ไอ้สามปีแรกนั่นแหละที่ผมก็ใช้แตะสลับด้วยนะครับ มันคือช่วงเริ่มต้นการวิ่งผมเลยครับ ก่อนไป ultra ซะอีกครับ นั่นแหละครับ ผมเลยบอกว่ามันส่งผลต่อการวิ่งเราในเวลาต่อมาครับ อันดับที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าเป็นเรื่องการปรับท่าวิ่งให้ธรรมชาติครับ ผมก็อยากวิเคราะห์ให้ฟังชัดๆ แต่ว่าผมว่าประเด็นนี้เพื่อนศึกษาจากคนที่ใส่แบบเป็นโหมดคลั่งเป็นจิตวิญญาณดีกว่าผมครับ ก็น่าจะบอกได้ดีกว่าผมนะครับ แต่เอาเท่าที่ผมเข้าใจคือโดยโครงสร้างรองเท้ามันแล้วอ่ะ มันแตกต่างเกือบจะสิ้นเชิงจากรองเท้าทั่วไปถูกไหมครับ เพราะนั้นหนึ่งเลยการลงเท้าเราครับ การลงเท้าแรกๆเราจะมีสติมากครับ ข้อนี้สำคัญมาก เพราะอะไร เพราะกลัวเจ็บไง กลัวเจ็บเลยลงอย่างดีมีสติ การมีสติทำให้เราลงเต็มเท้าขึ้นครับ เพราะเราไม่ค่อยกล้าใช้ความเร็ว ทีนี้การลงเต็มเท้าช่วยกระจายแรงครับ กระจายแรงทำให้เราไม่ค่อยบาดเจ็บครับ ทำให้เราวิ่งช้าลงแต่ว่ามันดีขึ้นต่อระยะยาวครับ สอง พอเราวิ่งช้าลงครับ ตัวเราเนี่ยที่เคยโน้มหน้าเอนหลังหรืออะไรเงี้ย มันกลับมาสู่จุดสมดุลครับ ผมเวอร์ไปก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมว่างั้นจริงๆ เอาแค่นี้แล้วกัน เท่าที่ผมเข้าใจกับสัมผัสด้วยตัวเอง ผมบอกแล้วว่า มันดีลึกซึ้งยังไงเพื่อนไปศึกษาจากกลุ่มแก๊งคนที่เขาจิตวิญญาณกว่าผมแล้วกันนะครับ คลิปนี้พูดกับใคร ผมคิดว่าพูดกับคนที่ไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ เป็นหลักเป็นหลักนะครับ มีอย่างนี้ครับ คนที่เพิ่งวิ่งด้วยรองเท้าปกติ เหมือนผมเมื่อหกปีก่อนครับ เพิ่งเริ่มวิ่งเลยครับ เพิ่งเริ่มวิ่งไม่กี่เดือนหรือไม่ถึงปี ยังใส่รองเท้าทั่วไปตามร้านอยู่ครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกที่ผมอยากบอกครับ กลุ่มสองคือวิ่งมานานแล้วนานนานนานเลยใส่รองเท้าทั่วไป แต่อาจจะยังไม่ลองไม่เคยลองโอเคนะครับ กลุ่มสามคือคนเคยใส่แตะแบบนี้อยู่แล้วครับ มีเยอะมากครับนะครับ ส่วนใหญ่ชำนาญประสบการณ์จี๊ดจ๊าดเยอะกว่าผมอีกครับ ถ้าฟังแล้วจะช่วยเสริมผมก็ได้นะครับ อันนี้จะขอบคุณมากครับ เข้าสู่การรีวิวแล้วครับ โอเคครับ รุ่นนี้ที่ผมจัดมานะครับ เป็นรุ่นชื่อ Hybrid Pro ครับ Hybrid ก็คือน่าจะสองสรรพคุณสองอย่างอะไรเงี้ยนะครับ Hybrid Pro นะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม จุดที่ต่างจาก Hybrid ธรรมดาคือรุ่นนี้มี drop สิบ มิลครับ drop สิบ drop สิบ ดูดีๆ นี่ ตรงนี้ ยี่สิบเจ็ด ตรงนี้ สิบเจ็ด นี่ หักลบกันได้ สิบ มิล อย่างนี้เรียกว่า drop สิบ ลุยน้ำได้ดอก trail อย่างลึก นี่ดูดอก trail อย่างลึกครับ สาเหตุที่ผมสนใจรุ่นนี้ก็ตรงนี้แหละครับ ตรงดอกมันความลึกเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมอยากได้ความมั่นใจเวลาวิ่ง trail กรุงเทพครับ ตอนนี้ผมให้ความสำคัญกับการวิ่ง trail กรุงเทพตรงที่ความมั่นใจความปลอดภัยครับ ไม่ใช่ความเร็วใดๆเลยครับ ผมอยากได้รองเท้าที่ผมปลอดภัยอ่ะ ผมรองเท้าแล้วอยู่หมัดอะไรแล้วไปได้ทุกสภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมจึงสนใจคู่นี้ ผมมีคู่เก่าคู่หนึ่งครับ คือคู่นี้ครับ จากอุปการะคุณพี่หมอเลยครับ คู่นี้ผมไม่เสียตังค์ ต้องขอบคุณไว้เลย ซึ่งผมได้มานานแล้วครับ พื้นบางเห็นไหมพื้นบางกว่าเห็นไหมนี่เก่านี่ใหม่เห็นไหมพื้นบางกว่าเห็นเห็นเลยครับ ดอกไม่ลึกเท่าคู่นี้ อ่า นี่ ดอกคนละสไตล์คนละอะไร นี่คู่เก่า ผมลงจมูกเท้าเยอะตรงนี้ไปแล้วนะครับ ดอกคนละแบบ ไม่ลึกเท่าเห็นไหมไม่ลึกเท่า คู่นี้ผมจบฟูมาไม่รู้กี่ฟูครับ ฟูคอนกรีตหมู่บ้านเนี่ยครับ ประเด็นแรกของการรีวิวครับ หนานุ่ม หนึบ แถมมีแอบเด้งครับผม ยังไงวะ หนานุ่มหนึบ ผมชอบที่สุดไม่ใช่นุ่มนะครับ แต่คือความหนึบครับ อย่างที่บอกว่าผมต้องการความ stable ในการลงเท้าเวลาเราเทรลกรุงเทพอะครับ มันอยู่ตีนครับผม พอลงโป๊ะมันอยู่อยู่ตีนไม่ไม่ถลายไม่ลื่นอะไรเงี้ย เพราะว่าเทรลกรุงเทพ ตอนนี้ต้องรวมถึงชานเมืองเลยด้วยครับ เทรลกรุงเทพยันชานเมืองเนี่ย มันเจอแต่พื้นพังๆครับ ทรายหินกรวดนะครับ อันนี้ตลอดเวลาครับ เมื่อวานก็เจอครับนะครับ อันนี้ผ่านฉลุยครับ ข้อนี้ติ๊กถูกผ่านครับ ข้อสองฝนตกหนัก น้ำฝนน้ำขังน้ำแอ่ง เหยียบแม่งเลยครับ ลุยแม่งเลยครับ เมื่อวานผมก็ฝนตกหนักครับ แรกๆผมก็เสียวนะครับ เมื่อวานมีแอบหยุดเดินเดินไม่กล้าลุย พอตอนหลังลองออกตัวดู เฮ้ยแม่งเกาะว่ะ ไปได้ครับ ผ่านครับ อันดับสองความนุ่มครับ ความนุ่ม มีคนถามว่านุ่มเหมือนรองเท้า จื้อๆแบรนด์โน้นนี้นั้นไหมรองเท้าปกติ ผมบอกว่าไม่เหมือนนะครับ มันไม่มีทางเหมือนครับ เพราะว่าอันนี้มันไม่มี insole ครับรองเท้าปกติมันมี insole มี upper มีอะไรนี่มันไม่มีครับ โครงสร้างคนละอย่างกันนะครับ แต่มันก็นุ่มในธรรมชาติของมันนะครับ คล้ายๆ ผมคล้ายๆ เปรียบเหมือนเพื่อนยืนบนเสื่อโยคะดีๆหน่อยแบบซ้อนกันสักสองแผ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่ยวบครับ ไม่ยวบ มันมันค่อน คือเปรียบยังไง คือถ้าคนไม่เคยลองอะจับแค่นี้ก็แข็งแล้ว แต่ถ้าคนลองมาแล้วอะอันนี้นุ่มกว่าอันนี้เยอะครับนึกออกไหม เราจะไม่เรียกว่า cushioning เลยนะครับ ผมว่าไม่สามารถเรียกว่าความ cushioning ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ comfort อะไรนะครับ แต่แค่นี้มันก็นุ่มแล้วสำหรับรองเท้าแตะครับ ผมว่าคล้ายๆเตียงอะครับ เตียงยางพาราครับ เตียงดีมากมันจะไม่นุ่มยวบนะครับ นุ่มยวบมันปวดหลังครับ เออ มันนั่นแหละ นั่นแหละ อ่ะ ความแอบเด้งเป็นยังไง แอบเด้ง หนานุ่มหนึบแอบเด้งคืออย่างนี้ครับ ผมไม่ได้วิ่งเร็ว ผมลงแบบเกือบจะเต็มเท้าเลยครับ ตลอดทริปเลยครับ เพราะว่าผมวิ่งยาวผมต้องเก็บแรงไว้ผมไม่ค่อยวิ่งเร็ว แต่บางทีผมมีเร็วครับ เวลาที่ผมต้อง sprint ข้ามถนนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ เราก็จะสปริงข้อเท้ามากขึ้น ไอตอนสปริงเนี่ยแหละ ลงปลายเท้าเยอะขึ้นหน่อยเนี่ย มันแบบแอบส่งเหมือนกันนะเว้ย มันแอบมีเหมือนกันนะ อันนี้ก็ อ่ะผมว่าประเด็นนี้น่าจะไปเช็คสายความเร็วครับ สายเร็วอ่ะ มีมีนะครับ ใส่นี้แล้วก็ยังเร็วอยู่เพจห้ากันก็มีนะครับ ผมว่าเร็วได้เอางี้แล้วกัน เพราะว่า สมัยผมฟิตๆอย่างนี้ผมก็เพจห้าเหมือนกันนะ ก็อย่างที่บอกว่าผมจัดฟูลหมู่บ้านถนนคอนกรีตสี่ชั่วโมงกว่ามาหลายรอบมาก นะครับ ไปจบฟูลข้างนอกก็เกยสี่ชั่วโมงกว่านะครับก็คือสายเร็วก็ได้ มันอยู่ที่เท้าเราอะครับ ความหนาอะ ความหนานี่เห็นชัดเจนครับ ผมให้ในเรื่องการช่วยแอบสอบซับซับในเรื่องความสถานตีนครับผม คือผมเคยใส่พื้นบางเฉียบนะครับ แต่พี่หมอนี่ไม่ใช่คู่แรกนะ คู่นี้ไม่ใช่คู่แรก คู่แรกผมคือหกปีก่อนผมซื้อเองนะครับ ผมใส่พื้นบางเฉียบแบบ ไม่ถึงเซนเลยครับ ตอนอันนั้นผมก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ มันมันพอไม่ไหวแล้วมันกลายกลายเป็นความกังวลนะครับ ว่าแบบกูจะเหยียบหินเหยียบตะปูตีนพลิกเปล่าวะเจ็บฝ่าเท้าขึ้นมาเปล่าวะ อันเนี้ยหนาขึ้นหน่อยในดีกรีที่ผมว่ากำลังดีครับ คือไม่เทอะทะอ่าแต่ยังได้ feeling แตะอยู่ครบสมบูรณ์ดีอะไรเงี้ยครับ อุปกรณ์ส่วนควบสายตัวล็อกนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้ครับ ลองตรงส้นเท้าเอ่อตรงเอ็นร้อยหวายเราตรงนี้ผมชอบมาก ประคองดีครับ ประคองดีมากเลย คือวิธีใส่แตะพวกนี้เขา จะต้องกระชับพอดีเป๊ะเลยนะครับ พอดีเวลาใส่แล้วยกขายกก้าวอย่าให้มันหลวม อย่าให้มันแน่นรั้งง่ามตีนเราเกิน หรือว่ารัดอะไรเราเกินนะครับ ไม่งั้นจะเจ็บ คือเจ็บเป็นแผลเลยครับ คู่นี้แรกๆผมโดนครับ ผมโดนตัวล็อกตรงนี้ บาดหลังตีนเป็นแผลครับ แต่อันนี้วันเดียววันแรกห้าสิบโลไม่เป็นไรเลยครับ ไม่เป็นไรทั้งสิ้นครับ โดยเฉพาะข้างหลังนี้นุ่มดีชอบมากนะครับ ข้อนี้จะสืบมายังประเด็นสุดท้ายแล้วครับ คือเรื่องหลายคนถามว่า กลัวเจ็บ สาเหตุหนึ่งนอกจากเท้าเราเนี่ยไม่คุ้นเคยแล้วเนี่ยก็เพราะส่วนประกอบพวกนี้ครับ มันจะมีข้อมีสาย มันอาจจะบาดเราได้ ซึ่งมันมีวิธีปรับอยู่ครับ มีวิธีปรับ มีวิธีใส่ให้มันพอดีฟิตนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ไม่บาดไม่ทำร้ายเรานะครับ สุดท้ายที่ว่าประเด็นนี้คือคำถามใหญ่สุดจากคนที่ว่ากลัวเจ็บนะครับ หลายคนถามมาครับว่าใส่ได้ไงวิ่งได้หรออะไรเงี้ยครับ อันนี้เป็นการผมว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ เพิ่งเจอสิ่งใหม่นะครับ โดยเฉพาะใครวิ่งมา นานแล้วแต่ใส่รองเท้าปกติอยู่อาจรู้สึกเยอะด้วยซ้ำครับ เพราะว่าเราคุ้นชินกับรองเท้าปกติแล้วนะครับ ผมก็อยากบอกว่าความเจ็บไม่คุ้นเนี่ยอาจมีบ้างครับ แต่ไม่รุนแรงครับ ถ้าเราใช้มันอย่างถูกวิธีครับ โดยเฉพาะกับผลระยะยาวเนี่ย โรคเลิกทางตีนนี่หายหมดเลยครับ ไอ ที บี รองช้ำนะครับ ผมหายครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันปรับท่าให้เราเป็นธรรมชาติโดยออโต้อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ การลงเท้าการลงน้ำหนักลงอะไรเนี่ย คือสาเหตุการเจ็บนะส่วนใหญ่นะมาจากฟอร์มนะครับ ฟอร์มการวิ่งลงน้ำหนักไม่ถูกแล้วก็เร็วไปอะไรเงี้ยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าการใส่แตะมันมันช่วยมาตั้งแต่ mindset เราอะ <laughs> ยันส่งผลยัน physical อย่างที่บอกนะครับ ก็ให้ค่อยๆสลับใช้ไปกับรองเท้าปกติครับ เพื่อนที่จะลองนะครับ ก็จัดมาเลยแล้วเพื่อนก็ลองแบบไอ้นี่วันหนึ่งรองเท้าปกติสองวันนะกลับมานี่อีกวันอย่างเงี้ย ใช้ลองสลับสลับกันไป ค่อยๆ gradually ขึ้นจนสุดท้ายก็ใส่ได้ห้าวันติดอะไรอย่างเงี้ย สร้างความคุ้นชินเพิ่มพูนประสบการณ์ขึ้นไปครับ สุดท้ายเดี๋ยวก็เห็นผลเองครับ จบแล้วครับ รีวิวแบบของผมครับ แตะพี่หมอรุ่น Hybrid Pro นะครับ ราคาราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จัดกันนะครับ รีบๆหน่อย <laughs> พี่หมอแกบอกแกคิวแน่นมากตอนนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ